ร้านขายกล้วยนะคะ
เข้าไปเดี๋ยวโต๊ะพับออกมา วิ่งออกมาเลย เออโต๊ะไม่ค่อยดีพับพับโตเลยนะ ไป
นี่ก็สวยๆ เดี๋ยวไปดูที่ข้างนอก
ด้วยเนี้ยสวยนะเนี่ย
โอ้ยอยากซื้อยี่สิบบาทเล็บมือนางนี่หว่า
เนี่ยสิบห้าบาทด้วย
เอากินถั่วดีกว่า พี่ซื้อยัง
ซื้อแล้วซื้อกล้วยเนี่ย
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ร้านกล้วยกล้วยร้านกล้วยกล้วย
ไม่เรามีอันเล็กๆที่บ้านก็ได้
มีแต่แบบ
นี่เล็บมือนาง
มีก็ใช้นี่ที่ตอนปากกาเล็ก ไม่ต้องไปเปลือง
ไม่ค่ะไม่ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นแกงอะไรคะ
อ๋อแกงหมูค่ะ
อันนี้ นี่มีข้าวโพดด้วยนะคะ
จ้ะมีข้าวโพด
อันนี้แกงอะไรนะคะ
แกงหมูค่ะ
อุ้ยอยากได้อ่ะ
นี่ค่ะ
จะเสร็จยังแกง
ยัง
อุ้ย อยากได้แกงอ่ะจะไปไหนกันต่ออ่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เออเขาเสร็จ
ยังยังค่ะอ้าว
เขาจะเสร็จแล้วอุ้ยน่ากินมากเลย โอเคเดี๋ยวเรามาจบกันที่นี่นะคะ อันนี้คือร้านกล้วย ร้านมันกล้วยทอด